เราวัดแรกนะครับผมวัดศรีสำราญนะครับผม เราก็จะเข้าไปดูข้างในนะครับ ตรงนี้จะเป็นโบสถ์นะครับผม โบสถ์สวยมากนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับผม เราถ่ายให้ดูหลายมุมนะครับ เราไปกันต่อเลยครับ วัดที่สองเป็นวัดไผ่ขาดนะครับผม ก็สวยนะฮะ กว้างนะครับ มีพระองค์ใหญ่นะครับ ตรงนี้เป็นองค์พญานาคนะครับนาคปกนะฮะ แล้วก็มีองค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับ เกจิต่างๆนะครับ เนี่ยด้านบนสวยมากเลยครับ เราไปเข้าไปข้างในครับผม ข้างในก็จะมีพระแก้วมรกตนะครับ แล้วก็มีเบญจภาคีทั้งห้านะครับผม มีพระผงสุพรรณนะครับ พระรอดมหาวัน สมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับ มี ซุ้มกอกำแพงนะครับนางพญาพิษณุโลกนะครับ สุดยอดนะครับสวยครับ เรากราบท่านกันนะครับ
164
ทำบุญกันได้นะครับนี่ครับ ยินมาสังเกตนะครับ แล้วเราก็ไปดูที่โบสถ์ต่อนะครับ โบสถ์สวยมากนะครับ อันนี้เป็นของใหญ่นะครับของใหญ่ อันนี้เป็นเรือสุพรรณหงส์นะครับ เราก็มาวัดเกาะแก้วต่อนะครับผม วัดก็กำลังช่วยจากการบูรณะอยู่นะครับผม เข้ามาด้านหลังหลวงพ่อนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ แล้วก็เดินดูรอบๆก่อนนะครับ นี่ครับเรากำลัง ต่อเติมนะครับ ก็วัดก็กว้างอยู่นะครับผม ตรงนี้เป็นเจดีย์นะครับเจดีย์สวยมากนะครับผม สวยมากนะครับ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ก็จะดูพาดูรอบๆนะเป็น สิ่งที่สวยงามมากครับ ไปครับผมไป เราไปกันต่อครับผม เรามาถึงวัดดอนข่านะครับ ก็จะเป็นออกแนวว่ากึ่งจีนนะครับกึ่งจีนนะครับ โบสถ์สวยเหมือนกันนะครับ ให้ดูทุกมุมนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับผม ต่อไปเราก็แวะกินข้าวที่ตลาดบางลี่นะครับจังหวัดสุพรรณ แล้วก็จะแพดูรอบๆให้ดูนะครับผมตลาดบางลี่นะครับ มีหอนาฬิกานะครับ ครับผม มันเป็นตลาดเก่าที่น่าดูนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ เราก็มาวัดดอนมะนาวนะครับ ก็จะมีพระรูปใหญ่นะครับกำลังสร้างองค์ที่2ด้านหลังนะครับ ใหญ่มากครับมากราบไหว้กันได้นะครับ นี่ครับกำลังสร้างอยู่องค์ที่2นะครับด้านหลังนะครับ สุดยอดครับเลย สวยมากครับ นี่เลยบาทครับผม เรามาต่อที่วัดอู่ทองนะครับ ก็จะเป็นลานกว้างๆนะครับผม มีเจดีย์เก่านะครับผมเก่ามากนะครับ เห็นเขาบอกว่าเก่ามากๆนะฮะยุค น่าจะ 400-500 ปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ